ครับจันดีนะครับจันดีเบิกฟ้านะครับพี่น้องครับเลขกำกับ4075นะครับ4075นะครับคือเลขกำกับนะครับจันดีเบิกฟ้า
คะแนนหลายๆกับพี่นั่งจะดีจบโชคดี 3 2 1 ไป
มา มา ไปลูกมาไปลูกมา นี่เลยนะครับ
ไปคือที่ทางดีมากๆนะครับ
สวยงามมากๆนะครับจันดีเบิกฟ้านะครับ
จะเป็นตัวดี
ดำเฉียง หางผ่านลงมา กำลังมากระทบ กำลังมากระทบดำ
เสียบก็บ่เสียบด้วย
โอ้มันจะได้เปลี่ยนไปน้ำร่มมึง
หางน้ำเลยล่ะต้องไปหางน้ำเลย
กับ207ผ่าน
207
ครับ เลขที่ คุณคุยกัน กับไม่น่านะครับไม่น่า กับดูเลข60ไปหา70ดำ จับเบิ่งกันไปท่าน กาหีในผ่ากาป่าในน้ำ กาหางบอกไฟอยู่กลางอากาศอาจจะคาดเครื่องได้ นะ เมฆดำ ผ่านเส้นน้ำเงิน ขาวใต้หางเป็นขีด ผ่านตัวลงมาเป็นดำพื้น
ได้จังเลยนะ30
ช่องพอแดยืนเป็นช่องที่กิ้วที่สุด ผ่านขาว ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศเบาๆยังชัดเจน ตามลงมา เต็ม ท่านครับ350